สงกรานต์นี้พี่น้องได้ไปไหนกันมั่งหนุ่มทองแดงมาอยู่ที่ดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมหนุ่มทองแดงมาอยู่ที่วังหิน รีสอร์ทบังกะโลหรือว่าเลี้ยวแต่พี่น้องเรียกเลยว่านั่งรับลมริมเลไอ้จัดได้เรกอกพี่น้องเออลมปัด
หนุ่มทองแดงแรงเลยเกินครับวันนี้หนุ่มทองแดงมาอยู่ที่ ดอนสักสุราษฎร์ธานีครับผมเรามากินหมูกระทะกัน <laughs> ด้านหลังก็เป็นท่าเรือเฟอร์รี่ครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับผมแต่ตอนนี้น้ำกำลังลง ลมพัดเย็นสบายตอนเย็นๆใกล้จะค่ำ ดูบรรยากาศกันครับผม ที่นั่งชิวๆลมพัดเย็นๆ พานางฟ้าของเรา สาวเก็บตาคนสวย มาดินเนอร์ครับผมดินเนอร์
หนุ่มทองแดงก็พาครอบครัวมานั่งร้านหมูกระทะตรงนี้เลยพี่น้องอยู่ที่ข้างหาดนางกำตรงนี้ด้านหลังก็เป็นท่าเรือเฟอร์รี่นั่นเอง วันเย็นๆอากาศดีๆพี่น้องเออ น้ำลงแต่ว่าเลยลมพัดดีวันเย็นๆนี้อากาศดีพี่น้องเออ
บรรยากาศก็ ชิวๆเลยครับผม พัดเย็นสบายตอนเย็นๆ ด้านบนก็จะเป็นพระพุทธรูปสีขาว สง่า นี่แหละครับผมบรรยากาศดอนสัก สุราษฎร์ธานีครับผมเราไปไม่ไกล ว้าว หมูกระทะ เอา เอาผักมาด้วยได้อืม ผักสดๆรุ่งครับผม
เรากินผักกัน
อ่า หมูกระทะจะเยียวยาได้ทุกสิ่งจริงไหม จริงไหม
หายอยาก
ผักเน้นผักเน้นผัก
วันเย็นๆริมทะเลบรรยากาศดีจริงๆว่าแบบนั้นเลยพี่น้องเออหนุ่มทองแดงเชื่อว่ายังมีพี่น้องอีกหลายคนเลยแต่ว่าอยู่จังหวัดอื่นๆห่างไกลทะเลหรือบางคนยังไม่มีโอกาสที่จะมาเที่ยวทะเล
บรรยากาศ
สักครั้งในชีวิต
ชิลๆจริงๆครับผม
อย่าลืมครับ นี่เลยทะเลแถบ ดอนสัก
อยากให้พี่น้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
ขะหนม ริมที่ชนตรงนี้พี่น้องเป็นริมทะเลที่สวยงามมาก
เพราะหนุ่มทองแดงเชื่อว่า ยังอีกหลายหลายคน
บรรยากาศดีมากลมเย็นๆหัวค่ำๆพี่น้องเออ
ที่อยากจะเดินทางมาภาคใต้
นั่งเรเรือ
อยากมา
ออกไปหาปลาจับปลา
ดมกลิ่นทะเล
นั่งกินหมูกระทะว่ากวินพี่น้องเออหาย
บรรยากาศ
นี่แหละพี่น้อง
ของธรรมชาติครับ
แล้วร้านหมูกระทะนี้หนุ่มทองแดงการันตีให้เลยว่าโรยจริงน้ำซุปก็ได้แรงอกพี่น้อง นี่คือเคล็ดลับในการกินหมูกระทะเลยพี่น้องเออ มันที่เขาให้มานี่เขาไว้เจียวนะครับผมเจียวไปที่กระทะเลยพี่น้องเพื่ออย่าให้กระทะติดหมูนั่นเองครับผมแต่รับรองว่าชิ้นนี้เลยจะแย่งกันจองกันกินนั่นเลยพี่น้องเออมันนันนี้ตั้งไว้เลยพี่น้องเออเดี๋ยวมันจะแห้งแห้งแล้วมันจะกรอบอร่อยมากเลย แล้วก็เสียงแห่งความอร่อยเกิดขึ้นพี่น้องเออเชี่ยวเจ้าเชี่ยวเจ้าบนกระทะนี่เลยพี่น้องเออหมูกระทะสำหรับเราคนกินหมูเลยพี่น้องความอร่อยอร่อยริมทะเลลมทะเลชิวๆหนังและที่กับคนกลางๆนี่ปล่อยปล่อยโดดกันเลยพี่น้องน้ำมันเตะโป๊ะปะโป๊ะปะนั่นไงเออถึงอาทิตย์นี้บริเวณริมกลางเราก็ลัวพักต้มพักกันไปพลางพลางพี่น้องหมูกรอบกรอบ แล้วก็น้ำซุปโรยๆนั่นเลยนี่คือบรรยากาศ แห่งความฟินของหมูกระทะเลยพี่น้อง
หมูแดง อืม อืม อร่อย อร่อย
ฟินฟินริมเลเสร็จแล้วก็ถึงเวลาเรากลับไปเตวังหินรีสอร์ทบังกะโลกันแล้วเลยพี่น้องเออไปเริ่มตกเบ็ดกันนี่
คือ พลห้านเด็กชายพลพิพัฒน์ครับผม นี่ตกติดก้าปูเลย <laughs> อืมปูม้าครับผมปูม้า แล้วก็ได้ขี้ตังแล้วครับผมตัวนึงมาลายมาลาย เลือดพลาดแล้วครับผมนี่ตัวที่สองของเด็กชายพลพิพัฒน์ครับผมนี่กิจกรรมวันสงกรานต์ <laughs> ตกเบ็ด มาลายครับผมมาลายหรือว่าขี้ตัง เนี่ยแหละครับผม พอได้ทอดพอได้ทอด <laughs> ณเวลาตีสองครับผมต้องการจะตกปลาใหญ่ <laughs> แต่ได้ปูมาครับผมฝีมือนายมังกร
ไม่เคย
ปูไข่เต็มเป้า ปูม้าครับผมปูม้าไข่เต็มพุงเลย ติดปูอีกแล้วครับผม ค่ำคืนนี้ปูติดดีเหลือเกินครับผม นี่ฝีมือเด็กใจ พลพิพัฒน์ <laughs>
ไม่ทอดสบายเลย
วังหินครับผมวังหิน ดอนสักสุราษฎร์ธานี โอ้ตัวใส่กิ๊บเลยพี่น้อง สามตัวแล้วของค่ำคืนนี้ นี่น้ำขึ้นเต็มที่ เอ่อตอนนี้เวลา เกือบเกือบจะตีสองแล้วผม ตีหนึ่งกว่า เราก็ตกแบบชิงริ้วครับผม ตกเอาลูกปลามาทำเหยื่อก่อน แล้วก็ได้ปู นี่แหละครับผม กิจกรรม วันสงกรานต์ <laughs> เรามาเล่นน้ำเค็ม ครับตอนนี้ก็อยู่กับบรรยากาศริมเลครับผม ริมเล วังหิน ดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตรงกันข้ามกับเกาะแรดครับผม นี่ ที่เราเห็นไฟนู้นก็คือเกาะแรดนั่นเอง และตอนนี้เรากำลังปิกนิกกันครับผม ณเวลาที่ตรง ตกเบ็ดแล้วก็เริ่มเหนื่อย สิ่งที่ทำได้ก็คือมาม่า <laughs> และก็ เตาปิกนิก เชฟ กระทะแตกครับผม <laughs> เพราะเอาโม่มาวันนี้ นี่แหละครับผมเชฟกระทะแตก
ห่วงมาก
มาม่า มีอะไรปรุงบ้าง
เคย
มีไข่
โอ้ยังไม่ลาตีแต่ว่า ผมชูรส
เครื่องปรุง <laughs> นี่แหละครับผมบรรยากาศ <laughs> นี่ บ่าวนี้ก็ไม่นอนดีครับผม เพราะว่าน้ำขึ้น ก็เริ่มนิ่งครับผมแล้วก็ เริ่มจะไม่มีปลาแล้ว
ไอ้ยา
นี่
หมูลายแล้ว
โอ้มีหมูสับด้วย นี่แหละครับผมบรรยากาศ อ่าก็จะเป็นห้องด้านล่างนี้จะเป็น แบบห้องมาตรฐานราคา ไม่แพงครับผมห้องพัดลม และก็ด้านบนจะเป็นห้องแอร์ครับผม นี่แหละบรรยากาศวังหินครับผม วังหินดอนสัก เขาเรียกว่าทางเข้าแหลมทวดครับผม นี่ขนาดตีสองแล้วนะครับผม <laughs> บรรยากาศวันสงกรานต์ครับผม เรา เราไม่เล่นน้ำเรามาตกเป็ด <laughs> บรรยากาศกำลังยั่วน้ำลายครับผม โอ้ยล้มล้มล้ม
แล้วทำไมถึงล้ม ถ้าปลาไม่ติด
ปลาติดไหม
อุ้ย
ปลาติดไหมปลาติดไหม
ว้าว
ทุกคน ไม่ต้องเยอะไม่ต้องนัดไม่ต้องนัดเลย ดึงมาเลยเก็บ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  อ่าขาดครับผม
เรียบร้อย คร
เห็นไหัม
บ มันโต
เรียบร้อยอดมากิน <laughs> ต้มมาม่าต่อครับผม เรียบร้อยชีพกระทะแตก
ผมไม่ทัน
ตาไปแต่แล้วตัว ประมาณสิบกิโล น่าจะเป็นปลาวาฬแน่ หรือว่าฉลาม ใครที่ดูยามค่ำคืนก็อย่าเหนื่อยกันนะครับผม ถ้าเหนื่อยก็ เปิดเลยว่ามีมาม่าไหมในครัว
คิดไม่ออก
นี่ถ้าว่าเต็มสูตรต้องใส่ ปลากระป๋องด้วยใส่เกยด้วย เออเอมกันลุล่าไปเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายครับผม แล้วเสร็จแล้ว บรรเลงบรรเลง วันนี้ณค่ำคืนนี้ฝีมือเชฟกระทะแตก <laughs> มา
ปริมปริม
เส้นนุ่มๆกันเลยครับผม ที่น้ำไม่มีกัน เพราะว่าน้ำหมดครับผม <laughs> มีแต่น้ำเลเด็กไม่ได้
โอเค
แค่ที่สามแล้วครับผม มามามา นี่ อาหารยามดึก น่าอร่อยไหม
อืม อร่อยครับ
ก่อนกี่กลับเราก็มานั่งคาเฟ่กันแล้วพี่น้องคาเฟ่ที่หาดนางกำนั่นเอง นั่นเลยมานั่งกินสเต็กกันเลย สเต็กมั่งกินอาหารข้าวผัดมั่งนั่นเลยเรามานั่งร้านกันมั่งนี่เลยการที่เราออกมาทำกิจกรรมเนี่ยเราไม่ได้หวังอะไรมากพี่น้องหวังความสุข ความสนุกในครอบครัวและความรักสามัคคีกันนั่นเองพี่น้องนั่นเลยหวัดดีครับ